คนที่เขาบอกว่าเอ๊ะสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราดูตัวเลขย้อนหลังค่ะอาจารย์ดูเป็นรายไตรมาสไปเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคการท่องเที่ยวจำนวนคนตกงานหนี้ครัวเรือนเขาบอกว่าเพิ่มสูงขึ้นตัวเลขพวกนี้มันเป็นยังไงแล้วบ้างคะ
เอ่อตัวเลขพวกนี้มันเป็นตัวเลขเก็บตาม นะเราดูตัวเลขภาพรวมทางเศรษฐกิจเนี่ยนะตอนนี้เราเห็นทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะว่าติดลบ
ค่ะ
หกจุดหนึ่ง
ค่ะ
ไตรมาสแรกอาจจะไม่ติดลบแต่ผลพวงที่กลับมาที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยผมคิดว่าอันหนึ่งที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะอันนี้เป็นตัวเลขย้อนหลังนะ
ไตรมาสสี่
สิ้นสุดไตรมาสสี่หรือสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยปรากฏว่า
ค่ะ
ในแง่ของหนี้ครัวเรือนนะตอนนี้นะ
ค่ะ
ร้อยละ แปดสิบหกจุดหก
ร้อยละแปดสิบหกจุดหก
เมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี
ค่ะ
ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันมัน มันพุ่งเร็วมากก่อนหน้านี้ตัวเลขยังไม่ถึง แปดสิบ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเศรษฐกิจมันหดตัวตัวหารมันน้อยลง
ค่ะ
ตัวบนนะตัวตั้งมันมากมันตัวตั้งมันมากมันมากขึ้นหรือเท่าเดิมเนี่ยสัดส่วนมันก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้ต้องถือว่าไฟเหลืองแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ใส่สีส้มแล้ว
ร้อยละแปดสิบหกจุดหกเนี่ยมันเท่ากับ สิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ล้านล้านบาท
อันนี้คือยอดคงค้างของหนี้หนี้ครัวเรือน
ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากไตรมาสก่อน
อ่าตัวตัวเนาะตัวหนี้ครัวเรือนเนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับไตรมาสสามแต่ว่า จี ดี พี ที่มันหดตัวลงไปเนี่ยมันทำให้สัดส่วนเนี่ยขยับเป็นร้อยละแปดสิบหก
ค่ะ
แปดสิบหกจุดหก ส่วนคนว่างงาน
อืม
คนว่างงานตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเอาตัวเลขหลักๆเนี่ย
ไตรมาสสี่ทับหกสาม
เออ
ว่างงานเนี่ยนะคะกว่า เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน รายถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ
อ่า
หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะอาจารย์
โอเค
ซึ่งมันแปลว่าตรงนี้แนวโน้มเนี่ยมันลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนเพราะไตรมาสก่อนเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเพราะฉะนั้นเฉลี่ยทั้งปีหกสามอัตราการว่างงานเนี่ยนะคะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น คนหรือ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นจากปีหกสองค่ะเพราะว่าตอนนั้นศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์
เอาละไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเป็นตัวเลขมากเดี๋ยวงง
เดี๋ยวงงเออ
เออแล้วก็ในระหว่างทางเนี่ยที่มันเยียวยาเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีการกู้เงินแล้วก็เอาเงินออกมาใช้ตามลำดับ
ค่ะ
ตัวเลขล่าสุดเนี่ยจากไอ้ไอ้พรกกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
วงเงินที่อนุมัติไปแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้าน
ค่ะ
เหลืออีก สองแสนห้าหมื่น ล้าน
อืม
ซึ่งไอ้ สองแสนห้าหมื่น ล้านถ้าจะเอามาใช้ก็ต้องไปกู้นะ
ค่ะ
ไม่มีเงินรัฐบาลไม่มีเงินต้องไปกู้กู้มาถึงจะมีเงินใช้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเอาเป็นว่า อนุมัติ เจ็ดแสนห้าหมื่น ใช้ไปแล้ว สี่แสน แต่มันจะเร่งตัวมากเพราะอะไรเพราะรัฐบาลแจกเงิน
ค่ะ
สองแสน กว่าล้านอ่า
ค่ะ แค่เหนาะๆที่เราจำกันได้เรารักกันเราชนะ
เราเรารักกันกับเราชนะนี่ก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้าน สองแสนหกหมื่น ล้านมัน
ค่ะ